Hi ทุกคน สวัสดีครับ ผมตั้ม 1988 Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มารีวิวอาหารตุรกีนะครับ นั่นก็คือเจ้าเคบับนั่นเองนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้าเคบับนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ครับผมเจ้าเคบับนะครับ เจ้าเคบับนี้ผมซื้อมาจากร้านเคบับสายเถื่อนนะครับ ในจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะครับ ตรงข้ามกับไม่ใช่ตรงข้ามสิเยื้องๆกับเทคนิคเพชรบุรีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้าเคบับสายเถื่อนนี้จะน่ากินสักแค่ไหนและมีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับผมส่วนเจ้าเคบับอันนี้นะครับผมสั่งมาแบบพิเศษเลยนั่นก็คือนะครับใส่ชีสนั่นเองนะครับผม I love cheese เดม I love cheese เดม เดี๋ยวผมจะแกะ ข้างในให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผมกับเจ้าเคบับสายเถื่อนอันนี้นะครับผม ดูครับ อันแรกนะครับที่ผมจะให้เพื่อนๆดูก็คือแน่นอนแหละผมสั่งพิเศษมาก็คือใส่ชีสอันนี้ราคา 70 บาทนะครับผมก็จะมีชีส แล้วก็จะมี เนื้อไก่ฮะก็จะมีเนื้อไก่แล้วก็จะมีผักอะไรอ่ะเนี่ยผมไม่แน่ใจที่เป็นสีแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม โฟกัสหรือเปล่า นี่ครับผมจะมีผักชนิดนี้1ชนิดนะครับผม แล้วก็ มีผักอันนี้ อีก1ชนิด ผมเรียกไม่ถูกเลย และอันนี้ เป็นหัวหอมผมเรียกถูก1อย่างและผักตอนนี้มีผัก3ชนิดครับผม นี่มีเจ้าตัวนี้ แล้วก็ใบสีม่วงๆนี้แล้วก็หัวหอม ผักก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ชนิดเอ๊ะมีอันนี้อีก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นหั่นเป็นลูกเต๋าสีเหลืองๆนะครับผม มีผักด้วยกัน4ชนิดละ เอาละครับผม นี่รูปร่างหน้าตาผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แบบนี้เลยน่ารับประทานไหมนะครับผม สุดยอดไปเลย แล้วตอนนี้ผมก็ห่อเจ้าเคบับสายเถื่อนกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะรับประทานให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับผมอ้อ ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งผักที่มีส่วนผสมนะครับอันล่าสุดที่ผมเห็นก็จะเป็นเจ้าแครอทหั่นเป็นลูกเต๋านั่นเองนะครับผมเห็นเป็นสีแดงๆนี่ แบบนี้เห็นไหมฮะ ภาพมันไม่โฟกัสนี่ผมห่อแล้วเดี๋ยวผมจะลองชิมให้เพื่อนๆนะครับผมได้ดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยโอเค Are you ready? Let's go ลุย
Run.
รสชาติได้มาก กัดไปนะครับเจอแป้งที่ไม่เหนียวแล้วก็ไม่กรอบ แล้วก็เจอเนื้อไก่เจอซอสแล้วก็ผักต่างๆนะครับผมแล้วก็ชีสทุกอย่างโอ้โหโคตรลงตัว แบบนี้ที่ปรารถนาผมโคตรชอบเลย ผมโคตรชอบเลย เคบับ เต็มปากเต็มคำดูครับ ดีมาก คือแป้งมันมีความนุ่มมาก แป้งมันมีความนุ่มมากฮะ อร่อยเลย กัดไปผ่านแป้งนุ่มๆนะครับผมเจอชีสเจอเนื้อไก่แล้วก็ผักครับ แล้วพอเคี้ยวทุกอย่างมันผสมผสานกันในปากลงตัวเกินสุดยอด เจ้าเคบับนี้ มูลค่า70 บาทไทย อร่อยอร่อยผมชอบ อันนี้คือผมสั่งพิเศษใส่ชีสมานะครับผม ถ้าไม่ใส่ชีสนะครับชิ้นใหญ่ก็จะราคา50 บาท มันจะมีชิ้นเล็กชิ้นเล็กน่าจะราคา35 บาทถ้าผมจำไม่ผิดถ้าใส่ชีสก็40 บาทหรือ45นะผมไม่แน่ใจ มา โคตรดี สุดยอด สุดยอดฮะเต็มปากเต็มคำ โคตรฟิน นี่ครับ เดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวผมจะยัดคำเดียวให้หมดเลย สุดยอดไปเลยครับ เคบับสายเถื่อน ดูครับคำสุดท้ายโอ้ย คำสุดท้าย โคตรดี อร่อยจริงฮะสุดยอด อันนี้ ผมซื้อมาทดลองรับประทานก่อนนะครับทุกคน มันผ่าน10คะแนนเนี่ยผมให้9เลย เดี๋ยวผมต้องกลับไปซ้ำ เคบับชีสเน้นๆที่เดิมนะครับร้านนี้ผมผ่านนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับรับชมคลิปวิดีโอผมอยู่นะครับแล้ว เห็นว่ามันน่ากินดีแล้วอยากจะซื้อไปลองรับประทานดูนะครับถ้าใครที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ สามารถไปหา ซื้อมาลองรับประทานกันได้นะครับกับเจ้า เคบับนะครับผมที่มีชื่อร้านว่าเจ้าเคบับร้านเคบับสายเถื่อนนั่นเองนะครับที่อยู่เยื้องๆวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ